สวัสดีฮะ วันนี้มาเล่น วิชั่นนะ คลิปนี้ก็เล่นไปหลายวันแล้วแหละ แต่ว่า ยังไม่มีเวลาได้มานั่งอัดสักทีนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่า มันผิดพลาดประการใดหรือว่าผม วิธีการเล่นของผมมัน ไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่า เมนหลักผมไม่ใช่แครี่เนาะ ถ้าเกิดว่าเดินมึนก็ต้องขออภัยด้วย นี่มันคืออะไรวะ
Enemy hero missing.
มันไม่มีขยายหรอ ช่างแม่งแล้วกัน
Enemy hero missing.
อ่าวิชั่นนี่ เวลแรกๆก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะ
First K O.
ต้องรอเวลสี่ถึงจะเก่งนะ
Now we may return to base.
ตัวมันก็ไม่มีอะไรมากนะ เคลียร์คีปไปเรื่อยๆ ใช้ skill ตอดไปเรื่อยๆนะ เรียกได้ว่าแบบแทบจะไร้ประโยชน์เลยแหละ ต้นเกมเนี่ย มันจะไปเก่งช่วงแบบกลางเกมกับ late game นี่ซะส่วนใหญ่นะ ต้นเกมก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ มันต้องมีของสักสามสี่ชิ้นนะถึงจะเก่ง
An enemy hero has been defeated. Protect ally turret. Protect ally turret. An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
An enemy hero has been defeated. Enemy hero missing. Protect ally turret.
เกม นี้ต้นเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะ
This power is quite devastating.
มันจะไปเดือดช่วง
Enemy hero missing.
late game
Protect ally turret. Protect ally turret. Attack. Enemy hero missing. Enemy hero missing. Enemy hero missing.
ถ้าฝั่งตรงข้ามหายเราก็กดบอกทีมเนาะว่า
Protect ally turret.
มันหาย
Protect ally turret. An enemy hero has been defeated.
Now we may return to base.
Protect ally turret.
Don't get too much sun.
Enemy hero missing.
ปัจจัยหลักๆของวิชั่นนี่ก็คือยิง ulti ให้โดนนะ
Now we may return to base.
<laughs> ถ้ายิงไม่โดนนี่ก็ ก็แห้งอะ เพราะ damage หลักๆมันอยู่ที่ ulti นะ
I expect this action will be decisive.
Victory streak.
This power is quite devastating. This
You've been defeated.
อันนี้ผมพลาดนะฮะ
is my
เผลอกด
An ally hero has been defeated.
skill หนึ่ง ตอนที่แบบ มี passive ของ ulti อยู่
Shut down. An enemy hero has been defeated.
ก็เลยแบบ แห้งเลย อมตะมันหมด ก่อน
Protect ally turret.
แต่แบบเกมนี้นี่ถ้าเข้าใจไม่ผิดนี่เหมือนจะโดน
Reinforcements have arrived.
กดดันหนักใช้ได้อยู่ เกมเลยตึงไปถึง ยี่สิบเอ็ด นาทีนะ
Attack. Enemy hero missing. Protect ally turret. Retreat.
An allied hero has been defeated. Victory streak.
นี่คือผมพยายามจะเคลียร์ creep นะ
I expect this action will be decisive.
ไม่ให้ creep เขาถึงบ้านเรานะ ก็ยิงต่อ creep ไป มันยิง creep ระยะไกลได้เนาะ พอยิง creep เสร็จเราก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ
Protect ally turret.
แบบไปเติมเลนเพื่อนอะไรเงี้ย ถ้าเดินไปได้นะ
An enemy turret has been destroyed.
This power is quite devastating. Don't get too
Enemy hero missing.
นะฮะ
much sun.
เพราะเราไม่ต้องได้บวกอะไรอยู่แล้วนะ เราก็ใช้อันติเคลียร์
Attention!
creep ไปเลยก็ได้ เพราะ cooldown มันก็ไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะ รีบเคลียร์ให้ไวแล้วเราก็จะได้ไปเติมเลนได้นะครับ
Protect ally turret. An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
Now we may return to base.
An enemy turret has been destroyed.
เกมนี้คือแบบเล่นนี่คือตึงใช้ได้เลยอะ <laughs> คือต้องแบบเลทมากอะกว่าจะสู้ได้ เพราะว่าผม ออกไอเนี้ย
Protect ally turret.
ออกดาบใหญ่มาเนาะเลยสู้ได้ เพราะว่ายิงทีหนึ่งคือแบบถ้าโดนคือก็ครึ่งหลอดอะ มันทำให้ carry กับ mage ทีมนู้นมันเข้าไฟไม่ได้
An allied hero has been defeated. An ally hero has been defeated. An ally hero has been defeated. Rampage.
This power is quite devastating.
An allied hero has been defeated.
I expect this action will be decisive. I am solar powered. This power is quite devastating.
Retreat.
I expect this action will be decisive.
Retreat.
Don't get too much sun. This power is quite devastating.
Shut down. An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
Protect ally turret. Attention. Retreat. Retreat.
I am solar power.
Protect.
แต่ว่าวิชั่นเนี่ย ตัวมันก็ไม่ได้ หวือหวา ถึงขนาดที่ว่าจะแบบ ขี้โกงเท่า Rocket Raccoon นะ Rocket Raccoon นี่คือถ้าเกิดนี่คือเอาหยุดไม่อยู่ <laughs> แต่วิชั่นนี่มันก็ ยังมีข้อดีตรงที่มัน burst damage ได้แรงนะฮะ แล้วก็มันก็สามารถเอาไปสู้กับ Rocket ได้ด้วยนะ อย่างแบบ ยิงให้ Rocket เนี่ยมันออกไฟไปเลยอะแบบให้มันเข้าไฟไม่ได้อย่างเงี้ย
This power
แบบยิงทีหนึ่งตู้มครึ่งหลอด Rocket ก็ไม่กล้าเข้าละ แล้วทีมเราก็จะเล่นสบายนะ แต่ว่าอย่างเกมนี้เจอ Star-Lord มันก็ <laughs> ค่อนข้างจะเสียเปรียบในระดับหนึ่งนะฮะ เพราะว่า มันยิง Star-Lord ไม่ค่อยจะทันนะฮะ
I
ก็พยายามยิงไปนะฮะ
Victory streak.
I am
Double K O. Victory streak.
This power is quite devastating.
An enemy hero has been defeated.
Don't get to my son.
Protect ally turret. Attack Wolverine.
คือเราต้องพยายามอยู่หลังๆหน่อยนึงอะ
Assemble. Assemble. Protect ally turret. Enemy hero missing. Attention. Attention.
Don't get to my son.
อันนี้คือผมน่าจะออกธนูตีแล้วมันระเบิดมาช่วยเพื่อนนะ มาช่วยเพื่อนทำ damage อะไรเงี้ย
Protect ally turret.
I expect this action will be decisive.
An ally turret has been destroyed.
I am
Retreat.
แต่ว่าถ้าเกิดว่าออกธนูเนี่ยมันจะยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ก็ต้องทำใจไปก่อนนะฮะ
Defeated. An enemy hero has been defeated.
มันก็มี ดี พี เอส สูงขึ้นนะ แต่ว่า Damage Burst มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่มันก็ยังพอ ช่วย Burst Damage ช่วยเพื่อนได้นะฮะ ผมก็เลยออกมาเนาะ
An ally hero has been defeated.
เพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนแบบจะขาด Damage ในระดับหนึ่งเลย
Nice assist. An enemy hero has been defeated. An ally turret has been destroyed.
I expect this action will be decisive.
Amazing. An ally turret is under attack.
Now we may return to base.
Ace.
นี่คือกำลังจะเตรียมออกดาบใหญ่นะฮะ
Protect ally turret.
This power is quite devastating.
Protect ally turret.
I am solar powered. Don't get too much sun.
Protect ally turret.
I am solar powered.
เราก็พยายามยิงอันติให้ให้โดนเขานะ คือถ้าโดนสุ่มสักตัวหนึ่งอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้เขาออกไฟเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าโดนสตาร์ลอดก็คือเข้าไฟไม่ได้ละ
Don't get too much sun.
Incredible.
เนี่ยฮะ <laughs> วูเบอรีนโดนทีนี่คือก็สะดุ้ง
Don't get too much sun.
อะ ให้ดูของก่อนแล้วกัน
This power is quite devastating.
Retreat.
Mind over matter.
An ally hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
Protect ally turret. Attention!
The mind is the most powerful weapon. My sword will cleave. I am soul. Don't get to my son.
An allied hero has been defeated.
I expect this action will be decisive. I am solar power. Can withstand the unlocked mind.
Protect ally turret. Protect ally turret.
My sword will cleave your soul.
Attack. Retreat. Retreat.
This power is quite devastating.
ก็ยิงสุ่มไปนะ <laughs>
I expect this action will be decisive. Powerful weapon.
เนี่ย อย่างเงี้ย โดนทีนึงก็แบบเกือบตาย <laughs>
Attack enemy turret. Assemble. Protect ally turret.
เนี่ยฮะ มันทำให้ทีมเขามันเข้าไฟไม่ได้เนาะ เขาแค่โดนอะเนี่ย <laughs> สตาร์ลอร์ดคือแบบต้องวิ่งอะ
To my son. I am soul power.
Protect ally turret. Protect ally turret.
Don't get to my son.
An allied turret has been destroyed. Ally super minion spawning now.
เราก็ต้องพยายามรักษาระยะไว้นะฮะ เพราะว่า
I expect this action will be decisive.
ตัวเรา คือถ้าเข้าถึงตัวเราไม่มีเบลอนะ เราก็
Hero has been defeated.
ออก ออกไม่ได้ ตัว ไม่มี mobility เลยนะฮะ
I am very hard to injure. I am solar power.
Legendary! An enemy hero has been
This
เนี่ยฮะอย่าง
defeated.
เงี้ย
is my
Double K O.
<laughs> ถึงบอกว่ามันแพ้ทางสตาร์ลอร์ดในระดับนึง
Retreat.
Attack. Protect ally turret. Victory streak. An enemy turret has been destroyed.
นี่อันนี้ผมเปลี่ยน
Retreat.
เปลี่ยนจากธนูยิงระเบิดมาเป็น ดาบดูดเลือดแทนนะฮะ คิดว่าจะแบบเอามายิงสู้กับสตาร์ลอร์ดอะไรประมาณนี้ละมั้ง <laughs> เพราะจากเมื่อกี้ที่โดนสตาร์ลอร์ดยิงร่วงไปก็
This power is quite
มีความเครียดแค้นเกิด ขึ้น
Ally turret. An enemy turret has been destroyed.
Don't get too much sun. I am solar power.
Enemy super minion spawning now.
This power is quite devastating.
An ally hero has been defeated. Triple K O. Victory streak. Shut down. An ally hero has been defeated.
ช็อตเมื่อกี้นี่ต้องให้เครดิตสกาเลตเลยนะ <laughs> เรียกได้ว่าแบบ คอมโบทีนึงนี่คือหายสามเลยทีเดียว
Don't get too much sun. I am solar power.
Protect ally turret. Attack Berserker.
Don't get too much sun. I am solar power.
An ally turret has been destroyed. Protect ally turret. An ally turret has been destroyed. Retreat. Protect ally turret. Retreat. Attention.
เนี่ย <laughs> ยิงโดนทีหนึ่งคือสตาร์ลอร์ดนี่คือสะดุ้งอะ
An ally hero has been defeated. Rampage! Your base is under attack. An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
Don't get too much sun.
An enemy hero has been defeated. Protect ally turret.
I expect this action will be decisive.
ตัวมันคือข้อดีมันก็คือสามารถ ทำให้ carry หรือ mage ฝั่งศัตรูเนี่ย ออกจากไฟได้นะ หรือว่าถ้าเป็น assassin หรือป่าที่เป็นตัวบางๆเนี่ย ก็สามารถยิงให้ออกไฟได้เลยนะ ในกระสุนแบบเม็ดเดียวเงี้ย ทีมนู้นคือแบบเม็ดเดียวโดนครึ่งหลอดนี่ก็คือ ศัตรูก็จะไม่กล้าเข้าแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าเข้ามานี่ก็อาจจะแบบ โดนเพื่อนเรา burst ตายได้นะฮะ นั่นแหละ เกมนี้ก็ทำ damage ไปแสนสาม ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังต้อง <laughs> ต้องขอบอกว่าเป็น rank แค่ Diamond เองนะฮะ ก็ต้องใครที่จะเอาไปเล่นก็ต้อง ต้องทำใจนะ เพราะว่า คลิปนี้มันก็ไม่ได้บอก ทั้งหมดของ carry นะฮะ หรือใครที่แบบ อยากจะแบบเน้น carry ที่แบบแบกแบกจ๋าเลยก็ แนะนำนะ Star-Lord หรือ Rocket Raccoon นะฮะ อันนี้ The แบกของจริง <laughs> ที่ ใครเจอก็ ก็แบบ เหนื่อยอะฮะ แบบเจอ Star-Lord เงี้ยมันไปวิ่งไปหลอยบ้านก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ <laughs> แถมตัวมันก็ฆ่ายากด้วยนะ mobility สูงมาก อย่าง Rocket นี่ก็เป็นตัวที่แบบ ยิงแหลก ยิงกระจาย ยิงพรุน ใครโดน Rocket ซอยนี่คือ คือเห็นนรกมาพังๆนะฮะ <laughs> ก็ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันครับ คลิปหน้า บ๊ายบายครับ